สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องดามาตามแม่ทองใบพี่น้องเลขเพิ่นเขาเกือบทุกงวดเพิ่นว่า
เอา แบตหมดเลยดินี่เป็นแล้วนี่
งวดนี้เพิ่นขอลงช่องพี่น้องเป็นงวดแรกประเดิมงวดแรก เพิ่นมีเลข3คู่พี่น้อง เราก็ไปรับชมกันเลยค่ะว่าแม่เพิ่นได้เลขตัวใด ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาจังไดแม่ที่มาที่ไปเลขฝันหรือเลข
โอ้เลขคิดเอานี่แหละ คิดมัก
เด็กกินหมากก็มีได้พี่น้อง
เออเลขคิดมักเด้
ได้คิดหมาก
เออ
แม่ทองใบถือมาจักงวดแล้วค่ะ
โอ้บ่ค่อยได้ซื้อมีแต่บอกเขาเจ้า
บอกคนนี่ถือแทบทุกงวดจนนับลง
เออบอกไอ้โบงวดก่อนได้อิหยังเนาะ00แหมสิไป
00 ก็ถือ
ศูนย์ก็มีคนจะถืออยู่ดิ
ได้ 00 เออ00เขาเจ้าก็ถือ
จ้า
เทิงไทยเทิงลาว
จ้า
คือได้ยินข่าวว่าหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ถือ77บ่เล่า
อืม
เมื่อคืนนี่แหละ
อ๋
ขึ้น
เกิน77
อ
อืม
เมื่อคืน
คิดจังใดฝันจังใดคือแม่นแท้
คิดว่าเลขมันออกตองแล้วมันก็ต้อง11 11กับ77ตัวไปเลยแล้วว่า
จ้าจ้า
มันเลยได้77เมื่อคืน
เออ
ง่ายแต่แม่ทองใบ
คิดซื่อๆก็ออกแล้วพี่น้องคำเลขมันสิออกเนาะ
อ่ะ
เรา
จ้ะ
แม่นแม่นแม่น
งวดนี้เลขไทยนี่คิดไปฝันไป
ฮะ หมวดไทยเลขไทยก็มัก 11
เอ้า
เออ
คือสิซื้อ
ซื้อง่ายเด้
คนเคยไปเลยว่าของบ่มีค่ะ
อ ไปแล้ว ได้ยินข่าวได้ยินหนึ่งหนึ่ง ไปเลยจ้ะ
อ่า
เพิ่นบ่มัก11ตัวเพิ่นไปเลยว่า
มีแต่11นี่บ่จ้ะ
11กับ12นั่นแหละ
อ๋อ11กับ 12
1112
อ่า
สิลงทุนสองคู่นี่
1112
จ้ะแค่นี้แหละ
11
อ่า
กับ12 ตัวเน้นตัวนักตัวใดแม่11กับ12นี่
อ่า 11มัก11นั่นแหละ
จ้า
จังบ่ได้กลับบ่แม่
เออ
11
กับ77เด้ถ้ามันลอยเป็น77เด้
อ๋อ
อ๋อ
ออย่า
กัน
จ้าจ้าจ้า
ลืม
กัน
11 12 77
77
เออ
กัน77
เออ
เอา
บ่แน่เด้เลขเห็นบ่ตัว 00 มันยังมา
แมนแมนจ้ะ เป็นไปได้เบิดเลยไหมจ้ะ
แม่น
เลขมันเป็นไปเบิดคือเพิ่นว่านั่นแหละแนวบ่มีหากแล้วแม่เนาะ
อ่า แนวบ่มีหากมีเบอร์
แนวบ่มีหากมีเบอร์มันออกได้เบิด
แต่เฮ็ดคลิปมามีเจ้านี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเลขบ่คือหมู่
มี
อืม
มีไหน
บ่ต้องกลับ
ของเจเดือนไง5777ไงคะ
อ๋อ
จะมีหลายอยู่อัน
ที่
นั้นแต่ว่าของเพิ่นนี่มันเบิ่นตลอด
อ่าข่อยมักเบิ้ลไหม
มักเบิ่น
ไปมักเบิดแล้ว
อันละงวดนี้บอก FC แล้วแม่ทองใบสิซื้อบ่
บ่สิลองเบิ่งอยู่แหละ
จ้า
จ้ะ
เพราะว่าได้ยินแม่ว่ามักบอกคนแต่ว่าบ่ค่อยซื้อปานใดตัวเองบ่ค่อยลงทุน
อ่า อ่า แม่นมันบ่มีทุนลง
อ๋อมีลงทุน
ว่าบ่ค่อยซื้อแต่ว่ามักบอกคนหนูก็เลยขออนุญาตให้
เออ อ่า
บอกไปได้ก็ถือบ่นั่นเนาะ
FC เอาให้ FC ลงทุนเนาะเพราะ
แม่นบ่ครับ
จ้ะ
ว่าเพิ่นมักเลข
ให้ FC ล่ะลงทุน
เออ FC เพิ่นลงทุน
จ้า
อ่า
ซะ
ซื้อง่ายได้เลข11กับ77นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
แม่น
เลขบ่ได้กลับ
ส่วนมากเลขนั่นสิเลขที่แม่นๆที่โยมคนบ่มักซื้อพุ่นเด้ ได้ยามใดบ่มักซื้อมันมักสิออกเด้
อืม
บ่ต้องซื้อดอกให้ FC
อ่าให้ FC ซื้อโลด
น้ำข่อยนี่ซื้อ จ้า
บ่มัก
ยังออกแล้วแม่เนาะโอ้ยยามก็เป็นไปเบิดแหละคือเพิ่นว่าแหละล่ะ
เออ แนวบ่มีหากเนาะ
แม่นๆจ้ะ
บ่ฝันจักงวดเลยบ่แม่
ของ บ่มีหักคือว่า
บ่
เฮ็ดเองสูตรคำนวณบ่นี่
สูตรคำนวณคิดจะ
ปะโธ่
อืม
ได้กัน
อาจารย์อยู่นี่ตัวนี้คำนวณ
อืมอาจารย์อยู่นี่ตัว
โอ้บ่แม่นบ่แม่น
คำนวณได้แต่ก็บ่มักลงทุน
อ่า
บ่แม่นเกี่ยวข้าวเป็นอย่างเดียวเด้
มันบ่มีทุนจะลง
อืม
อแม่ทองใบบ่ได้เกี่ยวข้าวเป็นอย่างเดียวเด้อคำนวณเลขก็เป็น
คำนวณก็เป็นได้ติ ทั้งไทยทั้งลาว
เขาทั้ง ใช่เขาทั้งไทยทั้งลาว
<laughs> เอาทั้งไทยทั้งลาวเลยค่ะ
มันคือมันย่ำมันคืน
จ้ะ
แต่อันนี้เขาขอรัฐบาลไทยเนาะ
อืม แม่นอันนี้ของรัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง
เคยบ่แม่เฮ็ดไทยแล้วไปออกลาว เฮ็ดสูตรไทยไปออกลาวเคยมีบ่
มี
อ้าว
อืม
เฮ็ดลาวไปออกไทยก็มีบ่
เที่ ยงหนึ่งคิดปุ๊บอ่ะเลขตัวนี้มันต้องมาตัวนี้มันก็มา
อืมจ้ะ
อื ม แปลกเนาะ
อืม แต่ว่าเจ้าของเนี่ยบ่เคยหยอดจักบาทบ่จ้ะบ่เคยได้บ่
มันบ่มีเงินแหม
อืมแม่นๆจ้ะ
ก็สิซื้อถ้าบ่ถูกก็บ่มีเงินซื้อกินน่ะนะ
อืมอืมก็หาเช้ากินค่ำเนาะ
แต่ว่าซ่อมๆเบิ่งมันก็เข้าเรื่อยแม่นบ่คะ
อ่า
มันเก่าของมันมีเรื่อง
ตั้งแต่เฮ็ดคลิปเลี้ยวก็บ่ผ่านจักเที่ยแม่ติดแดงตลอดแหม
ติดแดงตลอด <laughs> เพิ่นลงเลขเพิ่นสิลงเลขจ้ะ
อืม
เพิ่นสิเฮ็ดลงเลขนะจ้ะ
เว้านำเพิ่นหลายบ่ได้เด้อพี่น้องเพิ่นสิฟ้าวไปเกี่ยวข้าว
ฟ้าว
จ้าจะฟ้าวไปเกี่ยวข้าว
เพิ่นก็เลยบ่ให้นั่งสัมภาษณ์ให้ยืนสัมภาษณ์สรุปมา
เพิ่น พายถุง
ขอบคุณ
แนวทางของแม่
อยู่นี่ พาย
ทองใบ
ทองใบ
ถุงอยู่นี่
หลายๆเด้อจ้ะ
งวดวันที่1เดือน 11พ.ศ.
ถุงกับจ้อดอก
จ้า
67ให้เลข
แต่ละซองนำเนี่ย
11กับ12ตกกันคือ77นะคะ เพิ่นสิฟ้าวไปเกี่ยวข้าว
ฟ้าวไปเกี่ยวข้าวซะ
พูนเตรียมชุดพี่น้องกันพุ่นนะเตรียมพร้อมพุ่นนะ
เตรียมพร้อมแล้ว
ไปแล้วขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
จ้า
ให้เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวเพิ่นบ่ถือเกี่ยวไว้พร้อม ความฟ้าวของเพิ่นฮะเอาใส่ถุง
มันไม่
นี่แหละเกี่ยว
ไว้บ่
เป็นแค่
นี่
เกี่ยวไปอยู่ในถุงมัน
แนวทางเด้อพี่น้องเด้อทางนั้นเพิ่นก็เลี้ยงงัวพี่น้องนะ
บ่ ใครอยู่เอาใส่ถุง
ทางนี้เพิ่นก็เลี้ยงงัวทางนี้ก็มีพวกยาๆพากันนอนยังกินข้าวแล้วก็พากันนอนนี่
ลูกเรียนบ่
กินแล้วเคี้ยวหมากนอน
ลูกก็อยู่บ้านบ่ได้เรียนนั่นว่าเรียนก็
นอนเกี่ยวหมาข้าง
จ้ะ
สร้างมั่งละ
เดี๋ยวอีกมื้อสองมื้อก็สิบ่ได้ไปคุ้มนั่นบ่จ้ะ ไปเฮ็ดกฐินแม่จ้ะ
อืม โอ้
ก็สิบ่ได้ไปพุ่นบ่
ไปเพิ่งอ่ะ
แม่นๆไปแล้วค่ะ
เออ
เอาเนี่ยไปเพิ่น
ไปแล้ว
จ้ะ
ฟ้าวเลยครับแล้วเพิ่นไป
จ้าบ๊ายบาย
ไปแล้ว
ทำงานทำงานเนาะบ๊ายบาย
บายบายแลนเลยบัดนี้
ทำงานแล้ว
ตอนนี้กับผู้นำเพิ่นเฮ็ดแม่จ้ะช่วงนี้ก็
เพิ่นไปเป็นแหล่ง
เพิ่นเฮ็ดกำลังเพิ่นกำลัง
แล้วก็มี
ซุ่มเมี่ยงนอกเมี่ยง
ตกแต่งแม่จ้ะ
ชมรมคุณยายยาย
เคี่ยวหมากแซ่บบ่ยา
มือก็สินอนอยู่บ้าน
เออนอนแล้วบัดนี้อีก 2-3 มื้อก็ไปพุ่น
บ่มีตู้เย็นเขาก็เอาซื้อไม้มาเขาเอาเชียงเข้าให้นะ
ผู้เฒ่าเนาะเพิ่นหน้าที่เพิ่นก็
เงินนิดๆหน่อยๆเขา
จอเขามาแล้ว
กฐินเพิ่นก็สิทยอยมาแม่จ้ะ
ก็ให้ ถูเฮียนเขาก็ให้
อืม
เป็นคนใส่เขา
ก็ว่าไปนั่นเนาะเป็นงานเนาะ
เลขก็สิบ่อยู่นำนี่แหละน้ำยาข่อยนี่แหละพี่น้องเอ้ยยาเบิดบ้านนี่นอนก้องๆนี่ทั้งหนังทั้งนอนนี่แม่นเบิดยาข่อย
ครับ
งานตัว
แล้วนี่
เลขก็ไปบอกเขา
ยาแม่น้องนาดาแล้วนี่
ถุงเงิน
แม่แดงไว้สองคน
จ้ะ
บ่เพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นก็บอกซุมมันเขาเจ้ามีเงินซื้อนะครับ
ยา
นี่ล่ะถือสองงวดสามงวดมัน
มีแต่ยาเบิดบ้านไปได้ก็มีแต่ยา
เลขใหญ่เลขน้อย
จ้ะ
เขาเจ้าถือแล้วเพิ่นมาแบ่งให้แม่ทองใบบ่ค่ะแม่
บ่
จะบ่ค่อยให้นะ
เขาก็ใจใส่อยู่คิดว่า
คือบ่มีน้ำใจแน่
บ่
เฮ็ดน้อยๆก็สิให้อยู่ดิเนาะ
ไปชูบ้านชูเมี่ยงหน่อยๆเขาก็ให้ 300
ส่งแต่แนวอยู่แนวกินไปซั่นล่ะส่งกัน
อืมจ้าจ้า
บ่ไม่หายกันบัง
บ่คือ FC นะก็บ่คือ FC ดอกจ้ะบ้านขนาดลูกนู่นนี่บอกเลขเท่าไรงวดเนาะยาหนูยังบ่แม่นเว้าเด้ได้อยู่แต่ว่ามันได้บ่หลาย
ไม่ได้ผู้เดียว
ได้คนละ 10 ละ20จังซี่แม่จ้ะ
มันบัง
พอสิได้หลายย้อนบ่คือ FC ได้ถึกน้อยถึกหลายเพิ่นก็ให้
มันใช่ไปนอนได้เลยเราสู้ฟัง
จ้ะ
มันฝันมาเลยกลางอยู่นั่นโกนอยู่หลุมเลิก มึงบอกคนเขาถือไหมเขายังมาให้จักถึง
<laughs> บ่ได้จักสลึงฟังเด้อพี่น้อง
คนบ่มีน้ำใจเนาะแม่เนาะ
ไปบอกแล้วก็
แต่ว่า FC ช่องเฮามีแต่คนดีมีน้ำใจ
บ่ปันน้ำใจเด้อเนาะ
ร้อยหนึ่งก็บ่กล้าให้
เด้อ
เขาเองก็ว่ากล้าให้เขา
อืม
ผู้บอก
เพิ่นฟันบ่แม่เด้เพิ่นฟันอยู่บ่หยา
บอก
เพิ่นฟันบ่ได้บอกข่อยเด้อ
เดี๋ยวนี้มัน
บอกหนูเด้อหนูสิมานี่
ฝันถึงสองสามงวดโลกบัดนี้บ่
มัน เพิ่นบอกสองงวด
บ่ฝันจักเทื่อ
อืม
ดูหน้าว่าผิดว่า
จ้าจ้า
เอาเศร้าแล้ว
อืม
เสียงว่าเศร้ามัน บอกคนไปกว่า
อืม อืม
มันไม่บอกคนนะ
บอกก็บ่ซื้อ
บอกก็บอกเจ้าของเขาบ่ซื้อนะ
เขาก็บ่ให้ดอกที่หน้าเลยมันก็เศร้า
คือง่ายเศร้าให้
บอกมาแล้วก็ซื้อเขาเจ้าไปอยู่เนาะ
ก็บ่ซื้อว่ามีเงินซื้อ แล้วคนเลยซื้อบ่เป็น ซะหลาย
บอกว่าไว้คิ้วคิ้ว
อืมบอกบ่ได้คิวๆติจ้ะ
เอาชวนเช่าบอกก็
อืมคนบ่ได้ฟันเนาะกับเพิ่นฟันเพิ่นก็บอกไหมจ้ะ เอากระทาเบิ่ง
บอกว่าเอาน้ำแดงไปเพิ่นนะว่า
อืม
ให้เพิ่นกินนะฮะเพิ่นบอกเลย
จ้ะ
บอกไปว่า
อืม
บอกไปกิน
แม่นอยู่อีกมื้อสองมื้อก็ไปพ้อกันอยู่พุ่นละยะ กฐินพุ่นแหละกฐินรวมเนาะยะเนาะมันจะได้เฮ็ดกฐินรวมกันบัดนี้
เพิ่นสิไปแล้วมั้ย
จ้ะ จ้ะ
คือ
สิได้
รถมาคันเดียวกับเพิ่นเยอะว่า
แม่น
บ้านใด
มาบ้านใกล้ๆเฮือนใกล้ๆก็เลยพากันขี่รถซาเล้งมาบ่ได้เอารถใหญ่มา
เดี๋ยว เพิ่นยกก็ใส่ใจบ้านไหน
ผู้หนึงก็อยู่หนองแวงม่วงผู้หนึงอยู่ กาฬสินธุ์นี่แหละแต่ว่าอยู่เนี่ยก็ อยู่สามไส้พุ่นแม่หยะ
ตามใช้
อืม
อยู่ใกล้อยู่ไหมจ๊ะ
น้องแรงหนูจักหลอกอีนาง
จ้ะน้องแวงใกล้ๆเฮาอยู่จ้ะ
จักเพิ่นว่า
จ้ะ เด้พี่น้องเพิ่นกับผลทางนี้ก็เลี้ยงงัวนอนเฝ้างัวได้พี่น้องเอ้ยนี่
ครับนี่ก็เป็นตัวเลข
คันเขาว่าอยู่
อืม
ของแม่ทองใบ
ก็เอาหญ้าให้งัวให้เขา
นี่พากันนอนเลี้ยงงัวนี่เด้
เพิ่นบอกว่า
บ่ไปเวียก
อืม
เพิ่นว่าที่เพิ่น
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอิหยังหมู่
จ้ะ
เฮ็ดได้แล้วก็คือ 11กับ12นะครับเพิ่นว่าอย่าลืม77นำเด้อ1กับ7ตัวเดียวกันเพิ่นว่าจังซี่นะครับเนาะ
อืม
มีเส้นตัวใดก็มีไหม
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ